การขอใบรับรองการเป็นนักศึกษา การขอใบรับรองการเป็นนักศึกษา หมายถึงการรับรองสถานภาพการเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ตัวอย่างคำร้องการขอใบรับรองการเป็นนักศึกษา ขั้นตอนการกรอกข้อมูลการขอใบรับรองการเป็นนักศึกษามีดังนี้ นักศึกษาเขียนคำร้องการขอใบรับรองการเป็นนักศึกษา และเลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นักศึกษากรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักศึกษาและใส่เบอร์โทรศัพท์ นักศึกษาระบุว่านำใบรับรองการเป็นนักศึกษาไปใช้เกี่ยวกับอะไร หากในกรณีนักศึกษาขอใบรับรองการเป็นนักศึกษาภาษาอังกฤษ ให้นักศึกษาแสดงบัตรประชาชน การขอใบรายงานผลการศึกษา ตัวอย่างคำร้องการขอใบรายงานผลการศึกษา ขั้นตอนการกรอกข้อมูลการขอใบรายงานผลการศึกษา มีดังนี้ นักศึกษาเขียนคำร้องการขอใบรายงานผลการศึกษา และเลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เน้นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักศึกษา และใส่เบอร์โทรศัพท์ นักศึกษาระบุว่านำใบรายงานผลการศึกษาไปใช้เกี่ยวกับอะไร เช่น ยกเว้นรายวิชา เทียบโอนรายวิชา หรือสมัครงาน หากในกรณีนักศึกษาขอใบรายงานผลเป็นภาษาอังกฤษ ให้นักศึกษาแสดงบัตรประชาชน ตัวอย่างใบรายงานผลการศึกษา